คนดีจริงอ่ะ เขาตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้
ยืนในน้ำแข็งแค่นี้ ชิวๆเนาะแก
มันยืนบนน้ำแข็งไม่ได้ เป่าเทียนก็ไม่ได้ นี่แหละค่ะ หัวขโมยคนที่ท่านประธานตามหา
น้องดาววีคิดสมาย
อ่ะ เรียบร้อยละ เข้ามาเหยียบสิ ที่ฉันให้พวกเธอมายืนบนน้ำแข็งแบบนี้ เพราะว่ามีคนขโมยเงินของบริษัทไป และใครที่ทนไม่ได้ ก็แสดงว่าคนคนนั้นแหละ ที่เป็นขโมย
แต่คุณลูกหมูคะ วิธีนี้มันจะพิสูจน์ได้ยังไงว่าไม่เห็นเข้าใจเลยค่ะ
นี่ ท่านประธานสั่งให้ทำก็ทำสิ
อ๋อ หรือว่าที่แกไม่อยากทำเพราะว่าแกเป็นคนขโมย
เปล่านะ
คนดีจริงอ่ะ เขาตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้
ยืนในน้ำแข็งแค่นี้ ชิวๆเนาะแก หยก คุณลูกหมูเอาน้ำแข็งมาทำอะไรอะ่ะ
นั่นน่ะสิ
มีกะละมังด้วย ฉันว่าต้องมีการทดสอบอะไรแน่
ฉันก็ว่างั้นแหละ คิดว่าพวกเรารู้ไม่ทันหรอกคุณลูกหมู อ่ะฟ้า ทาไปเลยเยอะ
ๆ น้ำเย็นแค่ไหนก็ทำอะไรพวกเราไม่ได้หรอก
ๆ ดูสิเยวามันสั่นเป็นเจ้าเข้าเลยอะ
ตายตายสงสัยมันจะไม่ไหวแล้วมั้ง
หนูทนไม่ไหวจริงๆค่ะคุณลูกหมู แต่หนูไม่ได้เป็นคนเอาไปจริงๆนะคะ
ถ้าทนไม่ได้ ก็เท่ากับว่าแกเป็นคนขโมยนั่นแหละ
ใช่ค่ะ ท่านประธานคะ เห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่าเยนี่มันเป็นตัวการ
วาไม่ได้ทำจริงๆนะคะ เชื่อวาเถอะค่ะ
อย่ามาแก้ตัวไปหน่อยเลย นอกจากขี้ขโมยแล้ว ยังจะขี้โกหกอีกเหรอ
เอาละเอาละไม่เป็นไร
ฉันไม่ได้
ฉันยังมีอีกหนึ่งบททดสอบที่เตรียมมาให้พวกเธอ หยิบแมสแล้วตามฉันขึ้นไปข้างบน
ค่ะ
ค่ะ
และนี่คือด่านทดสอบสุดท้าย ถ้าใครเป่าเทียนแล้วดับได้ คนนั้นจะถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ เชิญค่ะ
ดับแล้วค่ะท่านประธาน
อืม ดี เชิญคุณฟ้าเลยค่ะ
ค่ะ
ดับแล้วค่ะ เชิญเลยค่ะคุณวา
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะคุณวา
ไม่ดับค่ะท่านประธาน วาทำไม่ได้ค่ะ
แกไม่รอดแน่ยายขี้ขโมย ฉันละสะใจจริงๆ แกเตรียมตัวหางานใหม่ได้เลย
เอ้าแต่ก่อนจะหางานใหม่ อย่าลืมแวะกินข้าวแดงในคุกก่อนนะ <laughs> ดูสิหน้ามันยิ่งเศร้าเข้าไปใหญ่เลยอะ
ท่านประธาน
จากบททดสอบที่ผ่านมา ฉันได้ข้อสรุปแล้ว
ท่านประธานจะไล่เยวาออกใช่ไหมคะ มันยืนบนน้ำแข็งไม่ได้ เป่าเทียนก็ไม่ได้ นี่แหละค่ะ หัวขโมยคนที่ท่านประธานตามหา
ท่านประธานจะให้ฟ้าเรียกตำรวจมาจับมันเลยไหมคะ
ไม่จำเป็นหรอก เพราะตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าใคร ที่เป็นคนเอาเงินของบริษัทไป ขอโทษครับ
เฮ้ย เราไปช้อปปิ้งกัน
คุณหยก คุณฟ้า มีอะไรจะแก้ตัวไหมคะ
ใจเย็นๆก่อนนะคะท่านประธานหยกไม่คิดว่ามันจะเป็นเงินของท่านประธานนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ถ้าฟ้ารู้ว่าเป็นเงินของท่านประธาน ฟ้าจะไม่แตะสักบาทเลยค่ะ
งั้นก็ยอมรับแล้วสินะ ว่าพวกเธอเป็นขโมย
ถ้าคุณลุงหมูรู้แล้วจะมาให้พวกเราเล่นเกมทำไมล่ะคะ
นั่นสิคะ
เพราะว่าฉันต้องการเลขาคนใหม่ ที่ไว้ใจได้ด้วยยังไงล่ะ
เลขา
ไม่ได้นะคะ จะให้เยวาเนี่ยนะคะเป็นเลขา พวกเราเก่งกว่าเยวาตั้งเยอะ คิดดีแล้วเหรอคะท่าน
ใช่ ฉันคิดดีแล้ว คุณวาเขาเป็นคนดี มีความซื่อสัตย์ ส่วนพวกเธอ มันเก่งแต่โกง ความเก่งนะมันฝึกกันได้ แต่ความซื่อสัตย์ต้องมาจากจิตใจที่ดีเท่านั้น รู้เอาไว้ด้วย
ค่ะ ท่านประธานคะอย่าไล่ยงออกเลยนะคะยงขอโอกาสอีกครั้งเถอะค่ะ
ไม่ คืนเงินฉันมาให้หมดทุกบาท แล้วออกไปจากบริษัทฉันซะ ฉันไล่พวกคุณสองคนออก
ท่านประธาน ยายฟ้าแกนั่นแหละเป็นคนต้องคิด เห็นไหมพวกเราถูกไล่ออกเลย
เอ้า ลงเรือลำเดียวกันแล้ว แกมาพูดจาแบบนี้ได้ไงอะถ้าแกโดนไล่ออก ฉันก็โดนไล่ออกเหมือนกันนั่นแหละ ไม่ต้องมาโทษฉัน โอ๊ย
หมอบอกว่าลูกแข็งแรงดี
ไปนั่งก่อน
ออม ข้างหลัง ข้างหลัง ประจำเดือน
คนท้องที่ไหน มันจะมีประจำเดือน แกโกหกครอบครัวฉันมาโดยตลอดเลยเหรอ ฮะ
ไม่ใช่นะคะคุณแม่ หนูท้องจริงๆ
หืม
โอ๊ย
ออกไปจากบ้าน จิตชื่อฤทัยของฉันเดี๋ยวนี้
Lovely Family TV
ไปออม ถึงแล้ว ค่อยๆลงนะ
ขอบใจนะเพื่อนรัก มาเร็วบีม
รู้แล้วรู้แล้ว
ค่อยๆเดินนะ คนท้องคนไส้
ไม่รู้ป่านนี้ทำไมยายออมถึงยังไม่มาอีกนะ แม่ละเป็นห่วงจริงๆเลย
นั่นน่ะสิครับคุณแม่
คุณแม่ นี่คุณแม่เป็นห่วงยายออม หรือว่าเป็นห่วงหลานในท้องกันแน่คะคุณแม่
ว่าพูดจาให้เกียรติพี่สะใภ้หน่อยสิ
แม่จะไปห่วงยายออมทำไม แม่ก็ต้องห่วงหลานของแม่นะสิ เดี๋ยวพอคลอดเสร็จ แม่ก็จะเอาแต่หลาน
คุณแม่
ระวังสะดุดนะออม
ออม หมอว่าไงบ้าง
หมอบอกว่าลูกแข็งแรงดี
ไปนั่งก่อน
อะไรอะบีม
เป็นไรบีม
ข้างหลัง ข้างหลัง
อะไรบีม
เธอ มีประจำเดือน ประจำเดือน จริงด้วยค่ะคุณแม่
คนท้องที่ไหนมันจะมีประจำเดือน แกโกหกครอบครัวฉันมาโดยตลอดเลยเหรอฮะ
ไม่ใช่นะคะคุณแม่ หนูท้องจริงๆ ถามบีมดูก็ได้ บีมไปหาหมอกับหนูทุกเดือน
พี่บีม
ออม แต่ฉันไม่ได้เข้าไปฟังหมอกับเธอนะ
บีม ทำไมเธอพูดแบบนี้ล่ะ เราเป็นเพื่อนรักกันนะ
ก็ได้ก็ได้ เธอท้อง ออมท้องค่ะ แต่เธอมีประจำเดือนนะออม ฉันโกหกไม่ได้อ่ะ
คุณแม่
หืม
โอ๊ย คุณแม่
เอาตัวสกปรกของเธอออกไปจากบ้านจิตชื่อฤทัยของฉันเดี๋ยวนี้
ไม่นะคะคุณแม่
พี่เดี่ยว บีมรู้ว่าพี่เดี่ยวเจ็บปวด แต่เดี๋ยวบีมจะรักษาให้เองนะคะ
ออม บ้านหลังนี้ไม่มีใครต้อนรับเธออีกต่อไปแล้ว
ออกไป
อามีหลานตา เดี๋ยวตาจะไปขายของแล้วนะ จ้าลูก จะให้ตาอุ้มเหรอ อ้าวแม่หนูมาพอดีเลย เดี๋ยวตาไปขายของกันนะลูกนะ อยู่กับแม่นะ ตาไปขายของก่อนนะลูกนะอ่ะลูกออม
มาหาแม่มา มา
ออม หนูแต่งตัวจะออกไปไหนเหรอลูก
หนูจะไปบ้านจิตรชื่อฤทัยค่ะ
หนูจะไปทำไมล่ะลูก เราต่างคนต่างอยู่แล้วนี่
หนูจะเอาแหวนมั่นไปคืนเขาค่ะคุณพ่อ เพราะมันเป็นสิ่งเดียว ที่ยังคาใจหนูอยู่ และหลังจากนั้น หนูจะได้หมดเวรหมดกรรมกับครอบครัวนี้สักที
พี่เดียว เห็น iPad หนูไหม พี่เดียว เอ้า ไม่อยู่แล้วเนี่ย หรือว่าอยู่ในห้องน้ำ ไม่อยู่
แกเป็นบ้าอะไรเนี่ยปีเตอร์ ส่งเอกสารมาบ้านเดี๋ยวฉันก็เกมหรอก แกก็กำชับพยาบาลลูกน้องแกสิ ว่าอย่าส่งผลตรวจมาที่บ้านนี้
ผลตรวจ หรือว่าพี่บีมจะท้อง เรากำลังจะได้หลานแล้วเหรอเนี่ย
เออ หาทางแก้ไขผลตรวจให้ฉันด้วย ไม่งั้นฉันอดได้มรดกแน่ แกก็รู้ว่ายายจุ่มหนังเหี่ยวเขาอยากได้หลานจนตัวสั่น ยิ่งมารู้ว่าฉันเป็นแบบนี้ แกคิดว่าฉันจะลอยหน้าลอยตาอยู่บ้านหลังนี้ได้หรือไง เออแค่นี้แหละ
หนูบีมลูก
คะคุณแม่
ผลตรวจออกมาแล้วใช่ไหมลูกสรุปท้องไหม
ยังไม่ออกค่ะ
อ้าวบีม แต่เมื่อวานพี่เห็นไปรษณีย์มาส่งเอกสารแล้วนี่
อ๋อเขาส่งผิดอันนั้นไม่ใช่ผลตรวจของบีม
เฮ้ย แล้วเมื่อไหร่ฉันจะมีหลานเนี่ยเฮ้ย
ออม เธอมาที่นี่ทำไมที่นี่เขาไม่มีใครต้อนรับเธอ
ฉันจะเอาแหวนมั่นมาคืน
แหวนมั่น มาเอามาให้ฉันนี่
เสียใจ เธอไม่ใช่เจ้าของ ฉันจะคืนให้กับเจ้าของ
พี่เดียว
ออม เด็กคนนี้ลูกใคร
ลูกฉัน
แล้วใครเป็นพ่อของเด็ก
เดี๋ยวก่อน เอาเด็กมานี่สิ เด็กคนนี้ชื่ออะไร ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชายค่ะ ชื่อน้องอามี่
อามี่ อามี่หลานย่า
อามี่ลูกพ่อ
คุณแม่คะ อย่าไปเชื่อมันนะคะ แบบนี้ต้องตรวจ DNA ค่ะคุณแม่
ไม่ต้อง เพราะน้องอามี่หน้าพิมพ์เดียวกับคุณปู่ของเขาไม่มีผิด นะลูกเนาะ อามี่
คุณแม่คะ แต่หนูก็สามารถมีหลานให้คุณแม่ได้นะคะ
โกหก แกเป็นหมัน เอกสารโรงพยาบาลยืนยันชื่อแกชัดเจน
พี่เดียว ยังไงบิมก็เป็นเมียพี่นะ
ได้ เพื่อเป็นการไถ่โทษ ฉันจะยกมรดกทั้งหมดของตาเดี่ยว ให้น้องอามี่
แบบนี้ผมก็ไม่มีเงินสักบาทเลยสิครับคุณแม่
ใช่
บีม
ปล่อย ไม่มีเงิน ไม่มีสมบัติ ก็อย่ามายุ่งกับฉัน เฮ้ย ถอยไป
ขอลูกหนูคืนด้วยค่ะ หนูจะกลับบ้าน
ไม่นะออม แม่ขอโทษ แม่ยกมรดกทั้งหมดให้จริงๆนะ
ออม มรดกทั้งหมดของพี่ พี่ให้ลูกหมดเลยนะ นะ
พี่ออมวาขอโทษนะ อย่าทิ้งพวกเราไปเลยนะ
หนูตัดสินใจไม่ได้หรอกค่ะ ต้องขึ้นอยู่กับลูก
อามี่ อามี่อยู่กับย่านะลูกนะ คนเก่งของย่า นะลูกนะ อยู่กับพ่อด้วย